สวัสดีครับแฟนๆ Superbike นะครับก็วันนี้เราอยู่กับการเปิดตัวรถ 2 รุ่นนะครับที่ทาง BMW Motorrad Thailand นะครับเพิ่งเปิดตัวกันไปหมาดๆเลยนะครับทางด้านซ้ายของผมนะครับนั่นก็คือ BMW R18 Transcontinental นะครับส่วนทางด้านขวามือของผมเนี่ยนั่นก็คือ BMW R18B หรือ Bagger นั่นเองนะครับผม เอาละครับนั้นเรามาเริ่มกันที่รุ่นแรกกันก่อนเลยนะครับนั่นก็คือ BMW R18B นะครับหรือว่า R18 Bagger นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ผมบอกเลยแล้วว่าสำหรับสายป่าๆเนี่ยไม่ควรพลาดรุ่นนี้เด็ดขาดเลยนะครับเครื่องยนต์เป็น Big Boxer นะครับ 1,800 cc นะครับมาพร้อมระบบเกียร์ถอยนะครับพื้นฐานตรงนี้เนี่ยก็ยังคงเหมือนตัว BMW R18 นะครับแต่ที่มีการปรับเปลี่ยนไปนะครับหรือมีการแต่งองค์ทรงเครื่องเพิ่มเติมขึ้นมานะครับนั่นก็คือมีโม่งด้านหน้าเข้ามานะครับมีเรือนไมล์นะครับทรงกลมด้านหน้าด้วยนะครับรวมไปถึงเทคโนโลยีที่ BMW ใส่เข้ามาเนี่ยนั่นคือตัวหน้าจอแบบ TFT นะครับมีขนาดใหญ่นะครับสวยเด่นเรามาดูกันที่ด้านหลังตัว R18B คันนี้กันบ้างนะครับที่มีการเพิ่มตัวกระเป๋านะครับทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับรวมไปถึงมีการ built-in ลำโพงใส่เข้ามาให้ด้วยเป็นของ Marshall อันนี้ต้องบอกเลยว่าเรียบหรูแล้วก็มีระดับสมฐานะมากๆเลยนะครับสำหรับตรงนี้เองตัวลำโพง Marshall เนี่ยนะครับจุดเด่นเลยนะครับไม่ได้มีแค่ตัวกระเป๋าทางด้านหลังนะครับก็ยังมีในส่วนของตรงด้านหน้าด้วยนะครับในส่วนของตรงโม่งด้านหน้าข้างๆตัวเรือนไมล์เนี่ยนะครับก็มี built-in ลำโพงเข้าไปด้วยเท่ากับว่ามีลำโพง4ทิศทางเลยนะครับเวลาเราขับไปไหนเนี่ยตรงนี้ก็เพิ่มอรรถรสในการขับขี่ได้ด้วยนะครับอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ผมสังเกตเห็นเลยนั่นก็คือตัวจุดใส่โทรศัพท์นะครับสามารถวางไว้ตรงระหว่างกลางถังได้นะครับใช้งานง่ายนะครับตรงนี้มีการติดตั้งตัวพัดลมเนี่ยระบายความร้อนตัวโทรศัพท์ด้วยภายในจุดวางโทรศัพท์ตรงนี้ก็ถือว่าทำการบ้านมาได้ดีนะครับเหมาะสำหรับอากาศประเทศไทยเลยนะครับ เรามาต่อกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับอันนี้ต้องบอกเลยว่าป๋ากว่าทางด้านนี้นะครับเพราะว่าตัวนี้คือ BMW R18 Transcontinental ตัวนี้แตกต่างกับคันนี้ยังไงนะครับอย่างแรกเลยด้านหน้านะครับมีตัวโม่งที่สูงกว่าแล้วก็มีตัวชิลนะครับอันนี้เหมาะสำหรับการเดินทางไกลๆตัดลมขี่ชิลๆนะครับรวมไปถึงตัวนี้มีการใส่ตัวหน้าจอเหมือนกันนะครับก็คือมีตัวหน้าจอแบบ TFT นะครับขนาด 10.25 นิ้ว เรามาพูดกันในส่วนทางด้านหลังกันบ้างนะครับที่ดูแปลกแล้วก็แตกต่างกันไปเลยนะครับทางด้านหลังเองนะครับก็มีตัวกระเป๋านะครับทางด้านซ้ายและขวานะครับก็เหมือนตัว Bagger นั่นแหละนะครับแต่ตัวนี้จะพิเศษกว่านะครับทางด้านหลังเองนะครับก็มีการออกแบบนะครับเป็นตัวกระเป๋าทางด้านหลังเนี่ยเท่ากับว่ารุ่น Transcontinental เนี่ยนะครับมีตัวกระเป๋าสัมภาระเนี่ยรวมถึง 3 ใบเลยนะครับรวมไปถึงการ built-in ต่างๆนะครับทั้งตัวลำโพง built-in ทางด้านหน้าและด้านหลังนะครับรวมไปถึงพนักพิงของผู้ซ้อนด้วยนะครับก็มีการ built-in ตัว Marshall ตัวนี้เป็นรุ่น Gold Series Stage 2 นะครับในส่วนของตัว Bagger เนี่ยจะเป็น Stage 1 นะครับแล้วมาดูต่อนะครับจุดเด่นเลยนะครับของตัว Transcontinental นะครับตรงนี้ เองนะครับก็จะเป็นจุดที่ช่วยบังลมนะครับสามารถเปิดปิดตรงนี้ได้นะครับเวลาเราขับขี่ทางไกลๆอากาศหนาวๆหรือว่าต้องการให้ลมตีเข้ามาเนี่ยตรงนี้ก็สามารถเปิดปิดได้เหมือนกันก็ออกแบบมาสำหรับสาย Touring โดยเฉพาะเลยนะครับมีสปอตไลท์ด้านหน้านะครับอยู่คู่กับตัวไฟหน้าเลยนะครับสำหรับตัว Transcontinental เนี่ยนะครับมีการออกแบบให้มีพักเท้าเนี่ยที่กว้างมากยิ่งขึ้นนะครับเวลาเราเดินทางไกลตรงนี้ก็ช่วยเหลือได้มากนะครับรวมไปถึงตำแหน่งเกียร์ตรงนี้นะครับก็ไม่ได้ถูกยื่นไปด้านหน้าจนมากเกินไปนะครับทำให้การขับขี่เนี่ยสบายนะครับแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนองศาแผงคอใหม่นะครับเพื่อที่จะทำให้เหมาะสมสำหรับการเดินทางได้ดีมากยิ่งขึ้นการ control ตัวรถได้ดีมากยิ่งขึ้นมีการติดตั้งตัวกันสะบัดนะครับติดตั้งอยู่ใต้แผงคอนะครับตรงนี้เองก็ถูกปรับมาใหม่ด้วยรวมไปถึงทางด้านโช้คหลังเองทั้ง2ตัวนะครับที่มีการใส่เทคโนโลยีนะครับการปรับค่า preload ค่าความแข็งอ่อนของตัวโช้คเนี่ยโดยอัตโนมัติเมื่อมีสัมภาระโหลดลงไปอีกหนึ่งจุดเด่นเลยนะครับสำหรับคันนี้นั่นคือระบบขับเคลื่อนที่เป็นแบบเพลาแต่ความพิเศษนั่นคือเพลาตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นแบบเพลาเปลือยนะครับเวลาเราขับเนี่ยตรงนี้ก็จะหมุนตามไปด้วยเพิ่มความดิบลงไปนะครับให้ดูเหมือนกับตัวคลาสสิกในยุคปีลึกๆเข้าไปนะครับตรงนี้ก็ยังบ่งบอกถึงความเป็นตระกูล R อยู่นะครับสำหรับตัวเพลาเปลือยตรงนี้ มาพูดถึงในส่วนของระบบไฟส่องสว่างกันบ้างนะครับสองคันนี้นะครับเป็นแบบ Full LED เลยนะครับรวมไปถึงมีการใส่เทคโนโลยี Adaptive Cornering Light นะครับสำหรับ 2 คันนี้เลยนะครับก็มีการจับองศาการเอียงของตัวรถนะครับแล้วก็จะมีตัวไฟเนี่ยนะครับส่องสว่างนะครับเลี้ยวซ้ายไฟส่องซ้ายเลี้ยวขวาไฟส่องขวานะครับมีองศานะครับที่จะคอยบอกนะครับเวลาเราเลี้ยวไปทางไหนนะครับไฟก็ส่องสว่างไปทางนั้นก็เพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ อีกหนึ่งจุดนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับตัวเทคโนโลยี Cruise Control ที่ติดตั้งมาให้ทั้ง 2 คันเลยนะครับและที่สำคัญนะครับเป็นแบบ Active Cruise Control นั่นคือทั้ง 2 คันมีเรดาร์อยู่ข้างหน้ารถนะครับถ้าเราสังเกตจะอยู่เหนืออยู่บนไฟหน้านะครับตรงนี้เองนะครับจะเป็นตัวจับวัตถุต่างๆนะครับแล้วก็มีการทำงานควบคู่กับตัว Cruise Control ด้วยนะครับเวลาเรากดตัว Dynamic Cruise Control เข้าไปแล้วเนี่ยนะครับการตั้งค่าความเร็วอะไรทุกอย่างเสร็จหมดแล้วนะครับตัวเรดาร์ตรงนี้เองทำงานเวลามีรถคันหน้ามีการเว้นระยะต่างๆนะครับก็จะถูกการตัดทอนความเร็วหรือเพิ่มความเร็วโดยอัตโนมัตินะครับเพิ่มความปลอดภัยเข้าไปอีกเวลาเราอาจจะละสายตาก็เป็นส่วนช่วยนะครับให้การขับขี่เนี่ยปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับตัว Adaptive Cruise Control ตรงนี้นะครับผม มาถึงในส่วนของตัว Riding Mode กันบ้างนะครับ คือมีพื้นฐานกับตัว R18 First Edition นั่นแหละครับ ก็คือมี Riding Mode อย่างตัวโหมด Rock นะครับ โหมด Rain นะครับ โหมด Low นะครับ รวมไปถึงระบบความปลอดภัยนะครับ อย่างตัว ABS นะครับ ก็มีการติดตั้งมาให้ด้วยนะครับ การกระจายแรงเบรกต่างๆ ทุกอย่างเนี่ยถูกติดตั้งไว้หมดแล้วเลยนะครับ จากโรงงานนะครับ รวมไปถึงตัว MSR นะครับ ตัวนี้นะครับ มีการทำงานคล้ายๆ กับตัวระบบ Slipper Clutch นะครับ เหมือนเวลาเรา change เกียร์หนักๆนะครับ ในส่วนของตรงนี้เองนะครับ จะช่วยการกระจายแรงนะครับจากเครื่องยนต์ลงสู่ล้อเนี่ยให้เบาลงนะครับ ป้องกันรถเสียสมดุลนะครับ ก็ช่วยในส่วนของการขับขี่เนี่ยได้มากยิ่งขึ้นเลยนะครับ และอีกหนึ่งตัวช่วยเลยนะครับสำหรับตัวระบบ ASC นะครับที่ทำงานเหมือนตัว traction control นั่นเอง ป้องกันการล้อหมุนล้อหน้าและล้อหลังเนี่ยไม่เท่ากันนะครับ เกิดล้อหลังสลิปไปเล็ก ๆ น้อยๆนะครับ ระบบตรงนี้ก็จะเข้ามาช่วยในทันทีเลยนะครับสำหรับในส่วนของตรงนี้สำหรับใครที่ซื้อ R18 TC แล้วก็ R18B นะครับก็จะมีตัว keyless นะครับพกติดตัวแล้วก็ขับสตาร์ทได้เลยนะครับ ตรงนี้เองก็มีตัวอุ่นมือด้วยมี heat grip มาด้วยนะครับรวมไปถึงตัว Transcontinental เนี่ยครับก็มี heat seat มาให้ด้วยนะครับก็เวลาเราขับขี่ในที่อากาศเย็นๆหนาวๆนะครับ ตรงนี้ผมบอกเลยนะครับ ช่วยได้เยอะเลยนะครับ มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ เรามาพูดถึงราคาที่ทาง BMW Motorrad ประเทศไทยนะครับ เปิดราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการสำหรับทางด้านขวามือของผมนะครับ BMW R18B Bagger นะครับ เปิดราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,500,000 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับทางด้านซ้ายมือของผมนะครับ BMW R18 Transcontinental นะครับ เปิดราคาอยู่ที่ 1,640,000 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับ 2 ตัวนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าถูกใจไม่มีคำว่าแพงนะครับ ยังไงผมก็ต้องขอฝากรถสุดป๋านะครับ2คันนี้ไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังหารถสาย touring นะครับสาย Grand Touring มีไว้เป็นเจ้าของสักคันหนึ่งผมบอกเลยว่า 2 คันนี้ไม่ผิดหวังเลยนะครับ ครั้งต่อไปนะครับเราจะมารีวิวมา preview ตัวไหนให้ชมกันติดตามกันได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ